เด้พี่น้อง <laughs> โอ้โห มาไถนาฮุดครับ มาไถนาฮุดก็เลยพ้อต้นบักม่วงกะล่อน ไปเก็บมาพี่น้อง เก็บบักม่วงกะล่อนได้สี่ห้าหน่วย มันสุกครับ สุก บ่าวแม้วไปเก็บมากิน บ่ได้กิน บ่ได้พ้อรสชาติของบักม่วงกะล่อนโดนแล้วพี่น้อง บ่ได้พ้อโดนแล้ว เฮ้ย มาพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ สองสามหน่วย หน่วยนี้แฮ่งหน่วยใหญ่ ลองเบิ่งพี่น้อง มันสิแซ่บปานใด บ่าวแม้วว่าสมัยเป็นเด็กน้อยนี่ บ่าวแม้วนี่แล่นเก็บเด้อครับ ยามเช้าแล่นเก็บ ก็เอาไป เอาในมันออก เอาข้าวเหนียวยัด ตอนเป็นเด็กน้อยครับ นาน้าเพิ่นมีอยู่ต้นหนึ่งพอดี ยามเช้าเขาคือสิไป มีคนมาเก็บหลายแล้วครับ มันเหลืออยู่สี่ห้าหน่วย มันหล่นลงมาครับ บ่าวแม้วก็เลยพาพี่น้องกินบักม่วงกะล่อน หอมพี่น้อง หอม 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 โอ้ย มีข้าวเหนียวยัดเบิ่งเด้เนาะ อื้อหือ อื้อหือ มันช่างอร่อยจริงๆ เลยอ่ะ แม่สาวน้อย อื้อหือ บักม่วงกะล่อนพี่น้อง มันหอมครับ ม่วงแนวนี้มันหอม พ่อแม่นตอนเป็นเด็กน้อย มักญาดกันน่ะเนาะ ก็ได้ นี่ถ้ามาบ่ทันงัว งัวกินหมดนะครับ อื้อหือ งัวมันก็มักคือกัน คนก็มัก งัวก็มัก คนน่ะแฮ่งมัก อยู่นี่หาบ่ค่อยพ้อนะครับ ม่วงกะล่อน อื้อหือ เขาปลูกแต่บักม่วงพันธุ์กันหมดนะครับนี่นะ พันธุ์นั่น พันธุ์นี่ พันธุ์นี่ พันธุ์นั่น บ่าวแม้ว มันมีบักม่วงอีกแบบหนึ่งคือบักม่วงป่า ม่วงป่ากินคันคอพร้อมครับ ม่วงป่ากินคันคอ นี่บ่คันนะครับ ม่วงป่าหน่วยสุกก็แซ่บคือกันครับ หน่วยน้อยส้มแปรตายพี่น้อง ม่วงป่า กินคันคอ สมัยตะกี้ยามมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็กินจั่งซั้นแหล้วครับ ม่วงกะล่อนหอม หอมหลาย หมดสองหน่วยพี่น้อง หน่วยสามแล้ว บ่ได้กินโดนแล้วครับ บักม่วงแนวนี้ พี่น้องเคยกินบ่น้อ บักม่วง เขาเอิ้นว่าบักม่วงกะล่อน ผมได้ยินทั้งอุบลทั้งลาว เขาเอิ้นบักม่วงหยัง บักม่วงกระสอติ เป็นแบบเดียวกันบ่บุ ผมก็บ่ฮู้ แต่บ้านบ่าวแม้ว บ่าวแม้วบ่ฮู้จักบักม่วงกระสอดอกครับ ฮู้แต่บักม่วงกะล่อน หน่วยสุดท้ายนี่แฮงหอม หอมหลาย ย้านยางมันกัดปากกันพี่น้อง ย้านปากเปื่อย หอม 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 หน่วยนี่หอม เปลี่ยนมือเด้อพี่น้อง มันไปหาน้ำล้างก่อน เนี่ยแหละ หอมแซ่บพี่น้อง มาไถนาฮุด เลยย่างหาเลาะให้แล้ว ขี่รถไถนำเขาบ่เป็น เอาไว้เท่านี้ละพี่น้อง สวัสดีเด้อครับเด้อ